การนับหน้า เจ็ด หลัง เจ็ด แล้วมีเพศสัมพันธ์ ยังไงมันถึงทำให้เกิดการตั้งครรภ์ครับคุณหมอ
คือจริง ๆ แล้วหน้า เจ็ด หลัง เจ็ด นี่ตั้งครรภ์เยอะเลย เพราะข้อที่
ค่ะ
หนึ่ง ก็คือมันประจำเดือนมาไม่ตรง
ค่ะ
คือไอ้หลัง เจ็ด เนี่ย พอประจำเดือนมา ก็โอเค นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แต่ก่อนประจำเดือนจะมา
อืม
อ่า อันเนี้ยเราไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ ยิ่งถ้าคนเมนส์ไม่ตรงเนี่ย
ค่ะ
กะว่ามันจะมาวันที่ ยี่สิบ มันโผล่ไปสามสิบ
ค่ะ
อ่า ก็มีปัญหา
<chuckles>
<chuckles> ดังนั้นสรุปว่าหน้า
ค่ะ
เจ็ด หลัง เจ็ด ข้อ ข้อที่ หนึ่ง จะไม่สามารถคุมกำเนิดได้ ถ้าประจำเดือนมาไม่ตรง ไข่ตกไม่แน่นอน
คำว่าตรงนี่มันคือต้องเป๊ะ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 
ยี่สิบแปดวัน ถูกต้องค่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปด ยี่สิบแปด อย่างนั้นเลย
ใช่ๆ
โอ
ก็คือวันที่ สิบ้ สี่ ของประจำเดือนเป็นไข่ตก ดังนั้นถ้าประจำเดือนเราไม่แน่นอน
ค่ะ
ไข่เราตกไม่แน่นอน ก็จะนับไม่ได้
อืม
อันที่ สอง คือคนเราเนี่ยน้องต่างประหลาด
ค่ะ
คือคนไม่อยากท้องนี่แหละ จะท้อง ก็คือเมื่อไรตื่นเต้นไข่ตกเลย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
เออ นะคะ ก็ไข่ ปรากฏว่าวันที่เมนส์มานี่แหละ ปรากฏว่าเป็นวันไข่ตก
อ๋อค่ะ
เออ มีเลือดออกซึม ๆ มา อ่า ท้องเลยนะคะ
ค่ะ อ
อันนี้ อันที่ สืองก็คือเรื่องของประจำเดือนไม่ใช่ประจำเดือนจริง
ม
เป็นประจำเดือนของไข่ตก
ค่ะค่ะ
คะ ดังนั้นสรุปว่าการนับเนี่ยมันไม่แน่นอนนะคะ
อืม
แล้วก็ประเด็นที่ สาม ก็คือนับไม่ถูก
อืม
เราต้องนับประจำเดือนมาวันแรกคือวันที่ หนึ่ง
ค่ะ อันนี้คือหลังเจ็ด
แต่ถ้าปรากฏ เอ่ออันนี้กลายเป็นนับวันที่
อืม
เจ็ด เป็นวันที่ หนึ่ง คราวนี้ก็ไข่ตกพอดีนะคะ
<chuckles> ท้องเลยค่ะ
พอวันที่ เจ็ดก็เป็นวันที่ สิบสี่ ของประจำเดือนก็ท้องเลย ดังนั้นการนับหน้านับหลังเนี่ย
ค่ะ
อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ strict มากเลยว่าฉันไม่อยากมีลูกนะคะ
อืม
ควรจะคุมกำเนิดวิธีอื่นที่มันเชื่อถือได้ กินยาคุม ฝังยาคุม ฉีดยาคุม ร่วมกับการใส่ถุงยางอนามัย ถ้าไม่แน่ใจว่าเขามีโรคหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร